ช่อง TikTok ของพ่อก็ปู่ผ้าขาว
เออเดี๋ยวจะมาติดตาม
ปู่ผ้าขาวนครพนม ส่งมาทางกล่องข้อความด้วย สวยมาก สวยมากๆ อยู่ลานพญานาคเขาพยายามที่จะจัดแบบนี้เขาก็จัดไม่ได้ บารมีมันมันขึ้นกับบารมีของผู้จัดด้วย อีกอย่างหนึ่งข้อดีของเราก็คืออยู่ในพื้นที่ส่วนบุคคล การอนุญาตในการจัดมันก็ขึ้นขึ้นอยู่กับเจ้าของบ้าน และก็บารมีของเจ้าของบ้านด้วย อย่างไรก็ได้ให้เป็นสามเหลี่ยม แบงค์อะไรก็ได้
แบงค์อะไรก็ได้
แบงค์อะไรก็ได้พับเป็นสามเหลี่ยม มันจะได้เป็นการต่อบุญต่อบารมี
ปังฟังลาว
นะ ต่อบุญต่อบารมีให้กับตนเอง
ทวดยาสีมาสีตา
แบงค์เขียวก็ได้แบงค์เขียวก็แบงค์ยี่สิบ แบงค์แดงก็แบงค์ร้อย
นาคดี เอาไปเอาไป นาคดี
เตียง อันนี้คือเราเขาเรียกว่าของขวัญให้กับตนเอง เป็นการต่อบุญต่อบารมี ต่อบุญต่อบารมีเป็นมหาทานบารมี
เจ้าแม่นาคีซอยศรีสุดาจันทร์
ทำไม บางคนบอกว่าทำไมล่ะ
นากัลยา
ก็เพราะว่าเราจน ถ้าเราจนทางกายเราก็ต้องต่อบุญบารมี
รับเลยลูก
แต่ว่าเรารวยทางใจ น้องเปิ้ล น้องเปิ้ลมา น้องเปิ้ลมาต่อเทียนเล่มนี้หน่อยลูก เทียนดับเล่มนี้ เอาไฟฟู่มาต่อหน่อย
และก็เจ้าแม่นาคีชีพตา
น้องเปิ้ล
อัญญลี
เออ ถ่ายมาแล้วก็ส่งมาให้ปู่ด้วย
ครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปติดตามปู่อยู่ ของผมก็มีเยอะนะปู่ ช่อง YouTube ช่อง TikTok ช่อง ช่อง Facebook อะหลายช่องสี่สี่ช่องอะผมห้าช่องนะ ช่องหนึ่งได้ยี่สิบเก้าเหรียญจุดเท่าเลยนี่แหละ ช่องหนึ่งได้สี่เหรียญช่องหนึ่งได้เท่าไหร่ไม่รู้ของผมอะ
พ่อยังไม่ได้สักเหรียญเลย
ครับ
เอาลูกเข้าไปถ่ายให้พ่อหน่อย เออติดไหม
แม่ชีกิ่งและแม่ชีแก้ว
สิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งเกิดขึ้นแล้ว ท่านพ่อ รอบๆบริเวณของเรามีรายงานเข้ามาว่าฝนตกเป็นวงกลม ฝนตกเป็นวงกลม
<laughs>
นะเดี๋ยวนะพ่อทวดจะปรากฏตัวให้เห็นนะ
มาแล้ว มาแล้วพระจันทร์ทรงกรดเจ้าค่ะ เป็นดวงตาของพญานาค
ห้า ห้าห้าเห็นไหมเห็นไหมเห็นเลขห้าไหมเห็นนั่นห้า เห็นแล้วพ่อ ห้า ห้าอะไรลูกๆเราดูนะห้าอะไรห้าอะไร ห้าหนึ่งห้าหนึ่งลูกห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งห้าหนึ่ง เจ้าที่ตายาย พร้อมบริวาร
ลองนั่งลงดูลูกมันจะได้มุมสุดเห็นเปลวไฟ
เดี๋ยวสักหน่อยออกมาอีกลูก เรียบร้อยลูก
ลองลอง
แม่เป็นทำได้ไง
ลองแนวนอนดูสิแนวนอนแนวนอนนั่งนั่งนั่งลงแนวนอนดู เออ ลองนั่งลงดูสิลูกมันจะได้มุมมุมสูงขึ้นมา แบบว่ามีมีเปลวเทียนอยู่ชายอยู่อยู่ชายขอบกล้อง โอเคเอาลูกประคำลูกเอาลูกประคำออกมาด้วย ลูกประคำอยู่บนพาน พวกเราพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมที่จะรับความร่ำรวยหรือยัง
พร้อมแล้วพร้อมกันไหมลูกๆ